สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายห่อเงินค่ะ
สวัสดีครับผม พบกับความต้นนะครับ นี่ครับไปอยู่กับพลายห่อเงินครับผมอาบน้ำตั้งแต่เช้าครับ อาบให้สดชื่นสดใส
แล้วพ่อแม่ควานแล้วพ่อแม่ห่อเงินอยู่ไหนคะ
นี่ก็ ไม่รู้เลยครับผม เลยซื้อของมาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับ ตั้งแต่ขนาดนี้ ยื่นอย่างนี้ได้
อายุเท่าไหร่คะ
ซื้อมาตั้งแต่7 ปีครับ
ได้มาจังหวัดไหนคะ
แม่เตงครับผมแม่เตงเชียงใหม่
แต่ตอนนี้เขาอายุประมาณ17 ปีแล้วยังวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ
ดู
นิสัยเขาเป็นยังไงคะควาน
นิสัยก็ ดีหน่อยหนึ่งครับผมอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ จนมาได้อยู่ขนาดนี้ครับ
อยู่ที่กันดารเหรอคะอยู่จังหวัด แม่แตงอ่ะ
อยู่เขาก็มัดอยู่เป็นโรงแบบ ช้างเขาเยอะนะแบบเขาเลี้ยงไม่ค่อยทั่วถึง
เป็นช้างแสดงด้วยเหรอคะ แต่ก่อนเป็นช้างแสดงใช่ไหมคะ
ควานเขาว่าเป็นช้างแสดงครับแต่ก่อนควานเก่าเขา
อืมค่ะ อืม ตอนเช้าก็จะให้เขากินน้ำนะคะอาบน้ำให้เขา ล้างหน้า ประจำทุกวันเลยค่ะตอนเช้ากินน้ำตอนเย็นก็กินน้ำค่ะ บางวันก็อาบน้ำ บางวันก็ไม่อาบอากาศหนาวก็ไม่ค่อยอาบค่ะ ถ้าวันไหนมี ธุระ ก็ไม่ได้อาบน้ำ เขาจะพยายามลุกขึ้นค่ะ ความอดทนไม่มีเลยนะคะพลายห่อเงิน
ดินเยอะวันนี้ เดินรอหน่อย ดินแดงด้วยครับ ล้างยาก เฮ้ยวางมัดนั่นไง อ๋อนี่ครับ
เมื่อยขาค่ะ ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว
ลุกครับ ลุกขึ้น
เล่นขี้ดิน
เล่นดินแดงครับล้างออกยากหน่อย ไม่เคยเห็นพระโบอยากใส่บาตรหรอก
ให้พระอยู่นู่นค่ะ สงสัยอยากใส่บาตรแน่เลย เดี๋ยววันหลังพาไปใส่บาตรนะคะ
เรียน เรียนเลย สวัสดีครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเร็วครับ ครับเร็วครับดิครับ ครับ